สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ เราจะมาใส่กับหนูนะครับ ก็หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็ สีไปละบางส่วนบางที่เขาก็ฟาดข้าวนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาวางกับดักหนู วันนี้เรามีกับดักหนู เป็นกับดักแบบสี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยม ก็มีมาสี่หลังพอเรา ไม่เน้นปริมาณครับ เรามาเน้นดักว่าจะได้ไม่ได้ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังหาทางหนูอยู่นะครับ แต่ยังไง ติดตามชมกันเลยครับ จะได้ไม่ได้จะมาไม่มาครับผม ตอนนี้เราเจอทางหนูแล้วนะครับ จากที่ดูก็ดูแบบเนียนมากเลย ครับค่อนข้าง ใช้ได้เลยแต่มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันมืดหน่อย ตอนนี้มันประมาณ5 โมงเย็นแล้วครับ แล้วช่วงนี้มันอากาศจะเริ่มหนาวแล้วมันจะ ค่อนข้างมืดไว ก็เหยื่อของเรานะครับ เหยื่อของเราคือข้าวเหนียวผสมลำครับ ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลยนะครับ ครับผม <laughs> ได้อยู่ลองดู ครับ ใส่ไปแล้วครับ หนึ่งหลังนะครับ มันค่อนข้างจะมืดนะ ครับผมเดี๋ยวไปใส่หลังถัดไปครับ
หลายรูเหลือเกินก็น่าจะหลายตัวอยู่หรอก
ครับ ตัวนี้หลังที่สองนะครับ มันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไฟก่อน ดูสังเกตตรงนี้มันจะมีรูเยอะมากนะครับ แล้วก็เรามีรอยจะแบบขุดรูใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะมาก ตัวนี้ใส่ใกล้ปากรูเลยนะ ครับผมเดี๋ยวเอาไฟมาก่อนครับ ครับผมวันนี้เราใส่ปากรูเลยนะ ดักปากรูเลย จะหมานไม่หมานไม่รู้ ดักไว้ก่อนครับ ก็มัดเชือกไว้หน่อย เพราะว่าอันนี้มัน เดี๋ยวมันลากครับมันเบา ทำนาคูนาเดียวพอละ นี่โอ้โห อย่างอลัง ทางหมูครับอลังมากเลยพี่
โอ้เงาเลยทีนี้
เงาวับ แล้วไม่รู้ว่ายังไงนะ เงาเงาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เขาก็ เพิ่งสีข้าวไปครับ ครับ โอเคหลังสุดท้ายแล้ว โรยลำเท่าไหร่ครับ ครับผม เดี๋ยว เราช่วงมืดๆเราค่อยมาดูอีกทีครับ ประมาณสัก2 ทุ่มครับผม ไป ครับผม เวลานี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ เราจะมาดู กับดักที่เราวางดักหนูไว้ ว่าจะหมานไม่หมาน
มันคือเก่า
อ๋อยังนิ่งอยู่ ตอนนี้2 ทุ่มมันก็อาจจะ ยังไม่ออกก็ได้ ถ้าเป็นหนูใหญ่ส่วนมากมันจะออกตอนดึกนะครับ แต่ถ้าเป็นหนูตัวพวก หนูไม่ใหญ่มากพวกอะไรเงี้ยจะ ออก หัวค่ำ ยังเหมือนเดิมครับ อันนี้ดักหน้ารูเลย
ดูตัวจ้าเลยเนาะ
อันนี้ก็ เหมือนเดิม ยังนิ่งอยู่ อันนี้ มันลั่นนะครับ แต่ไม่ติด ไม่รู้ว่าหนูมันมาทางไหน เดี๋ยวเรา เอา ห้างใหม่เดี๋ยวดักใหม่ครับเดี๋ยวค่อยมาดู ครับเดี๋ยวผมแก้ไขกับดักตัวนี้ใหม่แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ผมหาค่อนข้างสาย ครับ อากาศวันนี้ก็หนาวครับ18 องศา หลังแรกก็เงียบ ครับผมไปดูหลังต่อไป หลังที่สองก็ ลั่นนะครับ เนี่ย มันลั่นนะ มีตัวนะครับ แต่มันไม่โดน ดูหลังที่สามครับ หลังที่สาม ไม่มีอะไร หลังที่สี่ ก็เงียบครับ ไม่ลั่น ครับ วันนี้สรุปเราไม่ได้สักตัวนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ